เปิดค่าเหนื่อยรามิล เชยาเดฟหลังบุรีรัมย์ซิวร่วมทัพ เว็บไซต์ Sport Express ในประเทศรัสเซีย รายงานบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุ่มหนักในการคว้าตัวรามิล เชยาเดฟมาร่วมทัพ หลังจากที่มีการเปิดเผยว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวรามิล เชยาเดฟกองหน้าดีกรีทีมชาติอาเซอร์ไบจานมาร่วมทัพเรียบร้อยแล้วเพื่อเตรียมสู้ศึกในฤดูกาล 2023-2024 ต่อมา Sport Express สื่อในประเทศรัสเซียก็ได้มีการเปิดเผยว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุ่มเงินไปกว่า 750,000 ยูโรต่อปี หรือประมาณ 28 ล้านบาท เพื่อเป็นค่าเหนื่อยของรามิล เชยาเดฟ สำหรับรามิล เชยาเดฟแข้งทีมชาติอาเซอร์ไบจานย้ายมาจากคาราบัก ลงสนามช่วยทีมไป 53 เกม ทำได้ 23 ประตู 8 แอสซิสต์ในฤดูกาลที่ผ่านมา ก่อนตัดสินใจย้ายมาประเดิมค้าแข้งในเมืองไทยครั้งแรก เมืองทองสนคว้าโจนาธาน โบลินกิ แต่ติดปัญหาเดียว อาจไม่คุ้มค่า เมืองทองยูไนเต็ดกำลังเปลี่ยนแปลงทีมครั้งใหญ่ ปล่อยแข้งต่างชาติแทบจะยกชุดออกจากทีม เหลือเพียงวิลเลียน พ็อปเพียงคนเดียวเท่านั้น โดยหนึ่งในเป้าหมายกองหน้าต่างชาติ คือโจนาธาน โบลินกิ กองหน้าตัวเก่งทีมชาติเดียร์คองโก ที่เพิ่งจะถูกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตัดสินใจไม่เอาไว้กับทีมด้วยเรื่องของการควบคุมอารมณ์ แต่อุปสรรคสำคัญที่อาจทำให้เมืองทองตัดสินใจไม่เอาโจนาธาน โบลินกิแล้ว นั่นก็คือเรื่องของค่าเหนื่อยที่มีมูลค่าที่สูง หลังเคยรับหลักล้านกับบุรีรัมย์และเจ้าตัวก็ยอมที่จะลดลงมาเหลือหลัก 7-8 แสนต่อเดือนแล้วก็ตาม แต่นั่นก็ยังอยู่ในเรทที่สูงทำให้เมืองทองอาจจะไม่ตัดสินใจที่จะลงทุนในการคว้าตัวโจนาธาน โบลินกิเข้าสู่ทีม ไม่รู้ว่าจะคุ้มค่าหรือไม่เหมือนในดีลของชาชาโคเอ็นโยที่คว้าตัวต่อจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแต่สุดท้ายฟอร์มก็ไม่ได้เปรี้ยงเหมือนกับเล่นบนถิ่นสายฟ้า